สวัสดีครับ ปะกั๋นแหมแล้วนะครับ กับเอกหยอยคนเมืองนะครับ วันนี้มาปะกั๋นค่ำน้อยนะครับ เพราะว่าติดภารกิจนะครับ วันนี้เยียะกับข้าวแลงน้อยนะครับ ในภาวะเศรษฐกิจอย่างอี้นะครับ เศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ทั้งโรคภัยไข้เจ็บก็ตามมานะครับ ภัยโควิดนะครับ เฮาอยู่กับบ้านนะครับ บ่ได้ไปไหนนะครับ วันนี้นะครับ ของกิ๋นเมียงๆ นะครับ ทำเองกิ๋นได้นะครับ วันนี้เอกหยอยนะครับ นำเสนอนะครับ เมนูนะครับ ยำป๋าแห้งนะครับ ใส่งุ่นนะครับ ยำป๋าแห้งใส่งุ่นนะครับ ส่วนผสมนะครับ ก็มีน้ำพริกลาบนะครับ เดี๋ยวเฮาจะต๋ำน้ำพริกลาบนะครับ น้ำพริกลาบตี้เฮามีนะครับ น้ำพริกลาบ เฮาใส่น้ำพริกลาบไปนะครับ เอาไปต๋ำแหมกำนะครับ เพิ่มนะครับ เพิ่มความหอมนะครับ โดยหอมแดงหอมขาวนะครับ หอมแดงหอมขาวลงไปนะครับ เดี๋ยวพร้อมแล้ว เดี๋ยวเฮาไปดูวิธีทำนะครับ ขั้นตอนวิธีทำนะครับ เฮาจะเอาหอมแดงเข้าไปโขลกก่อนนะครับ ใส่หอมแดงนะครับ ใส่หอมขาวไปเลย หลังจากนั้นพริกลาบนะครับ พริกลาบสำเร็จนะครับ พริกลาบสำเร็จ ใส่ไปเลยนะครับ ใผเหมือนเดิมนะครับ ใผมักเผ็ดก็ใส่เยอะๆ นะครับ นี่ใส่ประมาณ 3 จ๊อนนะครับ เพราะมันเป๋นจ๊อนน้อยนะครับ เอาต๋ำคลุกเคล้าหื้อเข้ากั๋นนะครับ ใส่กะปินะครับ กะปิใส่หมอก 1 จ๊อนนะครับ หรือครึ่งจ๊อนนะครับ ครึ่งจ๊อนตักแก๋งบ้านเฮานะครับ ต๋ำหื้อเข้ากั๋นนะครับ ง่ายๆ นะครับ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ น้ำพริกป๋าแห้งนะครับ เดี๋ยวเฮารอป๋าแห้งนะครับ รอป๋าแห้งเดือดๆ เลยเดี๋ยว ครับ เรียบร้อยนะครับ น้ำเดือดเรียบร้อยนะครับ ป๋าแห้งก็สุกแล้วนะครับ เดี๋ยวค่อยตักใส่จานนะครับ เฮาจะรอพักไว้สักกำหื้อมันเย็นๆ นะครับ โอ้โห ต่อ จิ้นมันนะครับ ตั๋วเดียวบ่ดายนะครับ ปุ๊ส่วนบุญนะครับ ครับ หลังจากเฮาพักไว้แป๊บนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ฉีกนะครับ ฉีก เฮาจะเอาแต่เนื้อมันนะครับ เอาแต่เนื้อมันนะครับ เดี๋ยวเฮาจะไปยำนะครับ สูตรสไตล์คนเมืองนะครับ ครับ สำหรับขั้นตอนวิธีทำนะครับ ต่อไปนะครับ เฮาก็ใจ๊น้ำนะครับ น้ำคือเป๋นน้ำยำนะครับ น้ำแก๋งนี่เป๋นน้ำสต๊อกป๋าตี้เฮาต้มนะครับ เฮาบ่ต้องขว้างนะครับ เฮาเอามาเก็บไว้นะครับ แล้วเฮามาตั้งไฟต่อนะครับ หลังจากตี้เฮาฉีกนะครับ ฉีกป๋าแห้งเรียบร้อยนะครับ น้ำเดือดแล้วเฮาเอาป๋าแห้งเข้าใส่เลยนะครับ ป๋าแห้งเข้าใส่เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเฮาน้ำพริกนะครับ น้ำพริกตี้เฮาตำตะกี้นะครับ น้ำพริกลาบสำเร็จนะครับ แล้วก็เพิ่มความหอมนะครับ คือจะไคร้นะครับ พอเป๋นยำงูแล้วนะครับเนาะ โอ้ ยำป๋าแห้งครับ งุ่นนี่เฮาใจ๊งุ่นต๋าต้นไผ่นะครับ ต๋าต้นไผ่เฮาแจ่น้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเฮาจะมาปรุงรสนะครับ เดี๋ยวเฮาปรุงรสหื้อก่อนนะครับ ส่วนผักอย่างเดี๋ยวเฮาใส่มาลูนเอานะครับ เครื่องปรุงรสก็มีนะครับ ตี้เฮาตำไปเป๋นกะปินะครับ แล้วก็นี่ก็เป๋นเกลือนะครับ เกลือนะครับ เกลือชูรสนะครับ เกลือชูรสนะครับ กะปินะครับ ใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ รอน้ำเดือดนะครับ เดือดทะบุนทะบุนนะครับ ครับ ต๋อนนี้ก็เรียบร้อยนะครับ สำหรับเมนูแลงนี้นะครับ ก็พอเป๋นยำงูนะครับ ยำป๋าแห้งนะครับ ใส่งุ่นเส้นนะครับ นี่เฮาก็ซอยเรียบร้อยแล้ว ต้นหอมผักชีนะครับ ใบสะระแหน่นะครับ หอมป้อมต้นหอมนะครับ เรียบร้อยนะครับ เฮาก็ใส่ไปเลยนะครับ ใส่แล้วเฮาก็ก๋นนะครับ ก็ข้าวเหนือนะครับ ทำง่ายนะครับ ทำกิ๋นง่ายๆ นะ ของแห้งก็กิ๋นได้นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ยำป๋าแห้งนะครับ ยำป๋าแห้งใส่งุ่นเส้นนะครับ โอ้โห ฮ้อนๆ เลยนะครับ ช่วงนี้นโยบายทางรัฐนะครับ กิ๋นร้อนช้อนกลางนะครับ โอ้ย รองรับฆ่าโรคโควิดได้เลยนะครับ ตอนนี้นะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณตี้ติดตาม ขอบคุณตี้รับชมนะครับ ปะกั๋นนะครับ ปะกั๋นคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ขอบคุณครับ